เรื่องเล่าห้อง 1704 เสียงจากห้องที่ไม่มีใครอยู่ ณ ใจกลางกรุงเทพมหานคร มีคอนโดหรูสูง 30 ชั้น เพิ่งเปิดให้เช่าไม่นาน ชื่อว่า Luma Sky Residence คอนโดนี้ตกแต่งหรูหรา ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ยกเว้นเพียงเรื่องเดียว นั่นคือห้อง 1704 ที่แม้เวลาผ่านไปเกือบ 2 ปี ก็ยังไม่มีใครกล้าเช่า จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มิน พนักงานบริษัทสาววัย 26 ปี เพิ่งได้งานใหม่ใกล้แยกอโศก เธอต้องการหาห้องอยู่ใกล้ที่ทำงาน จนมาเจอห้องหนึ่งในลูมาสกายที่ราคาถูกกว่าห้องอื่นครึ่งต่อครึ่ง แถมวิวดี ตกแต่งครบ ดูไม่มีปัญหาอะไรเลย มินลังเลตอนเห็นเลขห้อง 1704 เธอจำได้ว่าหมายเลข 04 มักถูกหลีกเลี่ยงในหมู่คนจีน เพราะพ้องเสียงกับคำว่าตาย แต่เธอไม่เชื่อเรื่องโชคลาง และราคาก็ถูกเกินต้าน เธอย้ายเข้าไปอยู่ทันทีในวันเสาร์ที่อากาศอึมครึม สิ่งผิดปกติ คืนแรกทุกอย่างดูปกติ แต่มินตื่นขึ้นตอนตี 3เพราะได้ยินเสียง น้ำหยดติ๋งติ๋งจากห้องน้ำ แต่เมื่อเธอเดินไปดูก็พบก๊อกน้ำปิดสนิทไม่มีน้ำหยดใดๆ คืนต่อมาเสียงเดิมกลับมาอีก คราวนี้มาพร้อมเสียง ลากของหนัก เหมือนมีใครลากโซ่เหล็กบนพื้น แต่มินอยู่ชั้น 17 และห้องรอบข้างยังไม่มีคนอยู่เลย เธอคิดว่าอาจมาจากห้องชั้นบนหรือเป็นเสียงท่อก็ได้ จึงพยายามไม่คิดมาก เสียงเคาะประตู คืนที่สี่มินนั่งทำงานจนดึก อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ก๊อก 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 เธอมองผ่านช่องตาแมว ไม่มีใคร เธอเปิดประตู เงียบ ไม่มีคน ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อปิดประตู กลับได้ยินเสียงคนกระซิบจากด้านหลังว่า อย่าลืมปิดไฟ เธอสะดุ้งหันขวับ ไม่มีใคร เธอเริ่มกลัวและเปิดไฟทิ้งทั้งห้องนอนในคืนนั้น เรื่องราวจากรปภ มินตัดสินใจถามลุงปรีชา รปภที่ดูแลคอนโดมาแต่ต้น ลุงปรีชาน่าเครียดทันทีเมื่อได้ยินคำว่า 1704 คุณรู้ไหม ว่าก่อนหน้านี้มีคนอยู่ห้องนี้แล้ว เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนคุณ ชื่อเมย์เธอเครียดเรื่องงาน กดดัน จนวันหนึ่งกระโดดลงมาจากระเบียงห้องนั้นตอนตี 3ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครกล้าอยู่ เสียงน้ำหยด เสียงลากโซ่ เสียงเคาะประตู หลายคนเจอเหมือนกัน มินตัวเย็นวาบ เมื่อเวลาเสียงต่างๆเกิดขึ้นกับเธอ ก็ตอนตี 3ทุกคืนจริงๆเลย ความจริงในกล้องวงจรปิด มินตัดสินใจให้ฝ่ายนิติเปิดกล้องวงจรปิดหน้าห้องเธอ เพื่อพิสูจน์ว่ามีคนมาเคาะจริงหรือไม่ ภาพจากกล้องตอนตี 3คืนวันนั้น แสดงให้เห็นชัดว่า มีเงาของผู้หญิง ผมยาว ใส่ชุดนอนสีขาว ยืนหน้าห้องเธอนานเกือบ10 นาที เธอไม่ได้เคาะประตู แต่จ้องตาแมวแล้วพูดบางอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร เพราะห้องชั้นนั้นไม่มีใครอยู่เลยนอกจากมิน พอลองดูเฟรมสุดท้ายก่อนภาพดับ เธอเห็นผู้หญิงคนนั้น ยิ้มให้กล้อง จุดจบของห้อง 1704 คืนนั้นมินเก็บของทั้งหมดหนีออกจากคอนโด โดยไม่หันกลับไปมองอีก เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง ไม่มีใครกล้าแวะไปใกล้คอนโดนั้นอีกเลย ปัจจุบันห้อง 1704 ยังว่างอยู่ และมีเสียงเล่าลือว่า บางคืนที่ฝนตก จะมีคนเห็นเงาผู้หญิง ยืนอยู่ริมระเบียงของห้องนั้น มองลงมาข้างล่าง ราวกับยังรอให้ใครมาอยู่ด้วย เวลาผ่านไปอีก 6 เดือน เรื่องของมินและห้อง 1704 กลายเป็นไวรัลในกลุ่มผู้ชื่นชอบเรื่องลี้ลับบนโลกออนไลน์ มันไปเข้าหูของนนท์ยูทูบเบอร์หนุ่มเจ้าของช่อง ล่าท้าผี ที่กำลังมองหาคอนเทนต์ใหม่ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับเขา นนท์ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่าทุกปรากฏการณ์มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เสมอ และเรื่องของห้อง 1704 ก็เป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อปั่นราคาคอนโดรอบๆ ให้สูงขึ้นเท่านั้น เขาเห็นโอกาสที่จะเปิดโปงเรื่องนี้ นนท์ติดต่อ Luma Sky Residence ในฐานะอาจารย์นนท์ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย อ้างว่าได้รับการว่าจ้างจากเศรษฐีชาวฮ่องกง ที่สนใจห้องวิวดี แต่กังวลเรื่องเลข 4 จึงขอเข้าไปวัดพลังงานในห้อง 1704 ตามลำพัง เพื่อความสงบในการทำสมาธิ นิติบุคคลที่อยากจะขายห้องนี้เต็มแก่ ตกลงอย่างง่ายดาย คืนวันศุกร์เวลา4 ทุ่ม นนท์ก้าวเข้าไปในห้อง 1704 พร้อมกับกระเป๋าเป้ตู้เติมไปด้วยอุปกรณ์ กล้องอินฟราเรด เครื่องบันทึกเสียง และเครื่องวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMF สวัสดีครับ ชาวล่าท้าผีทุกคน นนท์กระซิบกับกล้องจิ๋วที่ติดอยู่บนอก คืนนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า ผีห้อง 1704 มีจริง หรือเป็นแค่เรื่องจอจี ชั่วโมงแรกผ่านไปอย่างเงียบๆ นนท์เริ่มเดินสำรวจไปทั่วห้อง พูดจาท้าทายในความมืด เม ถ้าคุณอยู่ที่นี่จริง ออกมาทักทายกันหน่อยสิ หรือว่ากลัวกล้องของผม ตี 3ติ้ง ติ้ง เสียงน้ำหยดเริ่มดังขึ้นจากห้องน้ำ นนท์ยิ้มมุมปาก คลาสสิกจริง ๆ มุกท่อประปาเก่า เขาเดินไปที่ห้องน้ำถ่ายวิดีโอให้เห็นก๊อกน้ำที่ปิดสนิท แต่เสียงยังดังอยู่ข้างหูของเขาเอง เครื่อง EMF ในมือของเขาสั่นและร้องลั่นเลย นนท์หน้าเสียไปเล็กน้อย แต่ยังคงคุมเชิง โอเค คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสูงผิดปกติ อาจจะมาจากสายไฟเก่าแถวนี้ก็ได้นะ ครืด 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 เสียงลากของหนักดังขึ้นจากมุมห้องนอน มันไม่ใช่เสียงโซ่เหล็กที่เขาเคยได้ยิน แต่เหมือนเสียงเก้าอี้สำนักงานหนักๆ ที่ถูกลากไปบนพื้นอย่างช้าๆ ลากตรงไปยังระเบียง นนท์กลืนน้ำลาย เขากำเครื่อง EMF แน่น แสงไฟบนเครื่องกระพริบเป็นสีแดงก่ำก๊อก ก๊อก ก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากข้างนอก นนท์สะดุ้งสุดตัว เขารีบไปส่องตะแมว ว่างเปล่า ทางเดินมืดสนิท เขาหันหลังกลับจากประตู และในจังหวะนั้นเอง ร้อน เปิดแอร์ให้หน่อย เป็นเสียงผู้หญิงที่แหบพร่าและเย็นเยียบ กระซิบอยู่ข้างกกหูของเขาเลย นนท์ขนลุกซู่ไปทั่วตัว เขารีบหันขวับ แต่ก็ไม่พบใคร อุณหภูมิในห้องลดลงฮวบ จนเขาสัมผัสได้ถึงไอเย็น ไฟทั้งห้องเริ่มกระพริบอย่างบ้าคลั่ง สลับดับสว่างจนน่าเวียนหัว และในแสงวุบวาบนั่นเอง เขาก็เห็น ร่างของผู้หญิงในชุดนอนสีขาว ยืนอยู่กลางห้อง แต่สภาพของเธอไม่ใช่แบบที่เขาจินตนาการไว้ เธอดูเหนื่อยล้าและสับสน ดวงตาของเธอกลวงโบ ร่างกายโปร่งแสงเล็กน้อย เธอกำลังกอดตัวเองราวกับหนาวสั่น ทั้งๆที่เมื่อสักครู่ เพิ่งบอกว่าร้อน เธอไม่ได้มองนนท์ด้วยความอาฆาตแค้น แต่เธอมองไปที่โต๊ะทำงานเก่าๆ ที่มีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปวางอยู่ แล้วเธอก็ยกนิ้วที่ซีดเซียวชี้ไปที่นั่น สัญชาตญาณของนนท์บอกให้เขาวิ่งหนี แต่สัญชาตญาณของคนทำคอนเทนต์กลับสั่งให้เดินหน้าต่อไป เขาก้าวไปที่โต๊ะทำงานอย่างช้าๆ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา เขาเปิดฝาแล็ปท็อปขึ้น หน้าจอสว่างวาบขึ้นมาเอง แสดงผลเป็นไฟล์เอกสารที่เปิดค้างไว้ มันเป็นจดหมายลาตายที่ยังพิมพ์ไม่เสร็จ เนื้อหาเต็มไปด้วยความกดดันจากหัวหน้างาน การถูกบีบให้ทำงานหามรุ่งค่ำและประโยคสุดท้ายที่พิมพ์ค้างไว้คือ พรุ่งนี้ต้องเสนองานตอน9 โมงเช้า แต่ฉันทำไม่ไหวแล้ว ฉัน แค่อยากจะ ประโยคสุดท้ายขาดหายไป ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับสนิท เหลือเพียงแสงจากหน้าจอแล็ปท็อป และเสียงสะอื้นไห้เบาๆของผู้หญิงที่ดังขึ้นรอบตัวเขา นนท์รีบคว้ากล่องและอุปกรณ์ทั้งหมด วิ่งออกจากห้อง 1704 อย่างไม่คิดชีวิต เขาทิ้งความท้าทายและความไม่เชื่อทั้งหมดไว้เบื้องหลัง เหลือเพียงความกลัวที่จับขั้วหัวใจ เขาวิ่งลงมาจนเจอลุงปรีชาที่กำลังเข้าเวรดึกพอดี เจอดีแล้วสิ ลุงปรีชามองหน้าซีดๆของนนท์แล้วพูดเรียบๆ คุณไม่ใช่คนแรก และคงไม่ใช่คนสุดท้าย